เคยมีครูท่านหนึ่งบอกว่า ภรรยาไม่ใช่คนที่เราจะเอาชนะ เราจะเอาชนะกับผู้หญิงตัวน้อยๆ ไปทำไมกัน นี่คือสิ่งที่ฟังแล้วถูกต้องที่สุด ภรรยาคือคนที่คุณเคยตกหลุมรัก ถึงแม้วันนี้อาจจะจางหายไปบ้าง แต่อย่างน้อยความรู้สึกของคนที่สามีเคยคะนึงหา ตอนนี้อาจจะกลายเปลี่ยนมาเป็นทองคำแท้ ที่ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาว ก็ยังคงสภาพความรักที่นางมีให้สามีไม่เคยเปลี่ยน สมควรกว่าไหม หากเราจะให้เกียรติกับความรักนั้น ด้วยการเอาใจใส่ และยอมแพ้ให้กับนางในเรื่องที่ไม่ควรอีก ทั้งนางยังปรนนิบัติทุกอย่างด้วยความรัก มันคงไม่มีอะไรที่สามีผู้มีหัวใจเลอะเลือนในแรกรักจะมาเอาชนะนางได้เลย การเป็นสามีคือการที่ต้องดูแลนางตั้งแต่วินาทีที่รับนิกาในวันนั้น ทุกเรื่องในชีวิตนางคือผ้าขาวที่มีศาสนาขีดเขียนมาบ้าง เป็นหน้าที่ที่สามีต้องมาเติมเต็มต่อให้สมบูรณ์ เปรียบดังครูและลูกศิษย์ มันควรไหมที่ฐานะทั้งสองนี้ต้องมาเอาชนะกัน บางครั้งอะไรยอมได้ก็ต้องยอม และเพราะว่าภรรยานั้นก็คือกระดูกซี่โครงของสามี มีลักษณะโค้งงอเล็กน้อย การจะดัดจากโค้งงอให้ตรงในทันที เกรงว่าจะหักได้ หากจะไม่ดัดเอาเสียเลย ก็เกรงว่าจะงอบิดเบี้ยวไม่เป็นทรง สุดท้ายแล้วในจุดนี้ก็ต้องยอมอ่อนให้บ้าง คนที่เป็นภรรยาเองก็จงจำไว้สักนิดนึง ว่าถ้าอยากให้สามีเอาใจคอยใส่ใจ ด้วยนิสัยของสามี ก็คือการที่นางเห็นสามีเป็นเสาหลักไม่ใช่ตอไม้ที่ไหน ต้องให้เกียรติสามี ปรึกษาก่อนทุกเรื่องทุกครั้ง เอาอกเอาใจเป็นพิเศษกว่าใครๆ แล้วทุกอย่างที่คุณภรรยาต้องการให้เป็นสามีก็คงไม่แล้งน้ำใจปล่อยผ่านแน่นอน ยอมนิดยอมหน่อย อย่าเอาชนะกัน เพื่อความรักที่หวานชื่นเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลาน เนื้อหาบทความยูไลบีฟ อันฮัมดุลิลละห์ ขอให้ทุกคู่ชีวิตรักกัน รักษาน้ำใจกัน จนถึงวันที่ตายจากกันไป อินชาอัลลอฮ์ เคยมีครูท่านหนึ่งบอกว่า ภรรยาไม่ใช่คนที่เราจะเอาชนะ เราจะเอาชนะกับผู้หญิงตัวน้อยๆ ไปทำไมกัน นี่คือสิ่งที่ฟังแล้วถูกต้องที่สุด ภรรยาคือคนที่คุณเคยตกหลุมรัก ถึงแม้วันนี้อาจจะจางหายไปบ้าง แต่อย่างน้อยความรู้สึกของคนที่สามีเคยคะนึงหา ตอนนี้อาจจะกลายเปลี่ยนมาเป็นทองคำแท้ ที่ไม่ว่าจะผ่านร้อนผ่านหนาว ก็ยังคงสภาพความรักที่นางมีให้สามีไม่เคยเปลี่ยน สมควรกว่าไหม หากเราจะให้เกียรติกับความรักนั้น ด้วยการเอาใจใส่ และยอมแพ้ให้กับนางในเรื่องที่ไม่ควรอีก ทั้งนางยังปรนนิบัติทุกอย่างด้วยความรัก มันคงไม่มีอะไรที่สามีผู้มีหัวใจเลอะเลือนในแรกรักจะมาเอาชนะนางได้เลย การเป็นสามีคือการที่ต้องดูแลนางตั้งแต่วินาทีที่รับนิกาห์ในวันนั้น ทุกเรื่องในชีวิตนางคือผ้าขาวที่มีศาสนาขีดเขียนมาบ้าง เป็นหน้าที่ที่สามีต้องมาเติมเต็มต่อให้สมบูรณ์ เปรียบดังครูและลูกศิษย์ มันควรไหมที่ฐานะทั้งสองนี้ต้องมาเอาชนะกัน บางครั้งอะไรยอมได้ก็ต้องยอม และเพราะว่าภรรยานั้นก็คือกระดูกซี่โครงของสามี มีลักษณะโค้งงอเล็กน้อย การจะดัดจากโค้งงอให้ตรงในทันที เกรงว่าจะหักได้ หากจะไม่ดัดเอาเสียเลย ก็เกรงว่าจะงอบิดเบี้ยวไม่เป็นทรง สุดท้ายแล้วในจุดนี้ก็ต้องยอมอ่อนให้บ้าง คนที่เป็นภรรยาเองก็จงจำไว้สักนิดนึง ว่าถ้าอยากให้สามีเอาใจคอยใส่ใจ ด้วยนิสัยของสามีก็คือการที่นางเห็นสามีเป็นเสาหลักไม่ใช่ตอไม้ที่ไหน ต้องให้เกียรติสามี ปรึกษาก่อนทุกเรื่องทุกครั้ง เอาอกเอาใจเป็นพิเศษกว่าใครๆ แล้วทุกอย่างที่คุณภรรยาต้องการให้เป็นสามีก็คงไม่แล้งน้ำใจปล่อยผ่านแน่นอน ยอมนิดยอมหน่อย อย่าเอาชนะกัน เพื่อความรักที่หวานชื่นเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลาน เนื้อหาบทความยูไลบีบ อันฮัมดุลิลละห์ ขอให้ทุกคู่ชีวิตรักกัน รักษาน้ำใจกัน จนถึงวันที่ตายจากกันไป อินชาอัลลอฮ์